อิงฟ้าเป็นหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งที่อาศัยอยู่คนเดียวในห้องเล็กๆ ชั้น 6 ของคอนโด เธอชอบดอกลาเวนเดอร์ ชอบฟังเพลงคลาสสิกตอนอ่านหนังสือ และมีชีวิตเงียบสงบหลังเลิกงาน วันหนึ่ง ขณะที่เธอกลับมาถึงห้อง ซองจดหมายสีขาววางอยู่หน้าประตู ไม่มีชื่อผู้ส่ง ข้างในมีแค่กระดาษแผ่นหนึ่ง กับข้อความสั้นๆ เขียนด้วยลายมือหวัดชวนฝัน เธอคือแสงอาทิตย์ยามเช้าในโลกของฉัน แม้เธอจะไม่รู้จักฉัน แต่ฉันรู้จักเธออย่างลึกซึ้ง อิงฟ้าขำเล็กน้อย คิดว่าอาจเป็นการแกล้งกันของเพื่อนร่วมงาน แต่วันถัดมาจดหมายฉบับที่สองก็มา พร้อมกับกลอนรักอ่อนหวาน และคำชมในแบบที่ทำให้เธอเผลอยิ้ม ฉันชอบเวลาที่เธอมัดผมหางม้า เธอดูงดงาม แม้ในชุดนอนลายหมีสีซีดนั่น เธอเริ่มขนลุกเล็กน้อย ไม่มีใครควรเห็นเธอในชุดนั้น ยกเว้นคนที่อยู่ในห้องเดียวกับเธอ เธอตรวจกล้องวงจรปิด ไม่มีอะไรผิดปกติ เปลี่ยนรหัสประตูใหม่ เธอพยายามคิดว่ามันอาจเป็นเรื่องบังเอิญ หรือมีคนเฝ้าดูจากข้างนอก แต่แล้วจดหมายฉบับที่ 7 ก็เปลี่ยนทุกอย่าง เมื่อวาน เธอหาปากกาไม่เจอ ฉันเห็น เธอก้มก้มเงยเงยๆอยู่ตั้งนาน มันตกอยู่หลังโต๊ะคอมไง ฉันเก็บให้แล้วนะ หัวใจของอิงฟ้าหยุดเต้นไปชั่วครู่ เธอเดินตรงไปยังโต๊ะทำงาน พลิกโต๊ะคอมเบาๆ ปากกาด้ามนั้นวางอยู่ตรงนั้นจริงๆ เธอจำได้ว่าหามันทั่วห้องแล้ว แต่ใคร ใครเอาไปวางไว้ตรงนั้น คืนนั้นเธอนอนไม่หลับ ทุกเสียงเล็กน้อยทำให้เธอสะดุ้ง ทุกเงาในห้องเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น เธอเริ่มสังเกตว่า ถ้วยกาแฟที่เธอจำได้ว่าไม่ได้ล้าง มันวางสะอาดอยู่ในอ่าง ผ้าเช็ดหน้าในตะกร้าผ้าหายไปหนึ่งผืน และเสื้อบางตัวอยู่ในตำแหน่งที่เธอไม่เคยพับไว้แบบนั้น เหมือนว่าเธอไม่ได้อยู่ในห้องนี้คนเดียวอีกต่อไป
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ